บรรยากาศตอนเช้าครับ เย็นๆครับ เรา เดินทางไปที่ไร่นาของเราครับ ครับผม บรรยากาศครับ เริ่มมีแสงแดดออกมาแล้วครับ ประมาณ เกือบเกือบจะเจ็ดโมงเกือบเกือบจะเจ็ดโมงแล้วครับ เริ่มมีแดดออกออกมาแล้วนะครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับคุณวิภาครับ ขอบคุณที่เข้ามาทักทายเด้อครับผม มื้อนี้ครับ พาออกมาที่ ทุ่งนาครับ เดี๋ยว เพราะว่าจะแวะออกไปที่ ไร่นาสวนผสมของเรานะครับ บรรยากาศ สดชื่นครับมื้อนี้ ไม่หนาวครับ ถ้าหากบ่ขี่รถก็บ่หนาวครับมื้อนี้ ขอบคุณคุณวิภาเด้อครับผม เข้ามาทักทายเนาะครับ อีกจักหน่อยก็ น่าจะถึงแล้วครับ ตอนนี้เราก็ทักทายกันไปก่อนนะครับผม ระหว่างรอเพื่อนๆนะครับ รับไปเรื่อยๆเนาะครับผม พบกัน ยามมื้อเช้านะครับ ตื่นเช้าจังเลยนะครับผม เลาะรั่วครับผมเลาะรั่วสวนเกษตรสวัสดีครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตให้ไปใจเด้อครับผม ขอบคุณมากนะครับที่เข้ามาทักทายนะครับผม สำหรับคุณวิภาก็ ก็ขอบคุณนะครับ เออ ออกมาที่ไร่นาเนาะครับผม ขอบคุณเลิฟสองนะครับผม ขอบคุณเพื่อนที่เข้ามาทักทายด้วยครับ ป้าเฮ้า เดินทางต่อครับ เดินทางปลอดภัยครับ ขอบคุณครับผม ขอบคุณคุณล้อรั่วนะครับผม เดินทางออกไปที่ ไร่นาสวนผสมนะครับ ขี่รถ รับลมไป เรื่อยๆเนาะครับ ไม่รีบครับ ขี่รถรับลม ทักทายกับเพื่อนไปเรื่อยนะครับ สวัสดีครับผม สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับ สวัสดีคุณ ผาตั้งเนาะครับผม คุณผาตั้ง ขอบคุณนะครับ เลิฟสามคุณผาตั้งนะครับผม ขออนุญาตให้ประแจเด้อครับ เพื่อจะ ทักทายกับเพื่อนๆนะครับผม มื้อนี้ก็ออกมาที่ ไร่นาสวนผสมเนาะครับ ว่าจะไป รดน้ำ ผักต้นไม้เนาะครับ นี่แหละครับบ้านเฮา บ้านเฮายามมื้อเช้านะครับ ลมว่อยๆเนาะครับ ลมว่อยๆนิดนึง ทางนี้เพิ่นปลูกมันครับทางนี้ ปลูกมัน หน้าแล้งเนาะครับ หน้าหนาวหน้าแล้งเนาะครับเพิ่น ปลูกมันไว้เนาะครับ เพราะว่าอาจจะกล้อง อาจจะสั่นนิดนึงเด้อครับผม อาจจะกล้องสั่นนิดนึงเนาะครับ นั่งรถครับ พาเพื่อนๆมาที่ ไร่นาสวนผสมนะครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับผม คุณ ซันนี่ครับผม สวัสดีคุณซันนี่เด้อครับผม เดี๋ยวผมขออนุญาตให้ประแจคุณซันนี่ก่อนนะครับ ขอบคุณที่เข้ามาทักทายนะครับผม เลิฟห้านะครับผม ขอบคุณเด้อครับ คุณซันนี่ครับ สวัสดีครับ คุณสมปอง แม่สมปองนะครับผม เข้ามาทักทายนะครับ สวัสดีแม่สมปองนะครับผม เดี๋ยวผมขออนุญาตให้ประแจได้ครับผม เดี๋ยวผมให้ประแจแม่สมปองนะครับ เพื่อจะทักทายกับ เพื่อนๆนะครับผม ขอบคุณแม่สมปองเด้อครับ เข้ามาทักทายนะครับผม เดินทางต่อนะครับ เดินทางต่อ ว่าจะไป รดน้ำ ผักอยู่ที่ ไร่ผสมจักหน่อยครับ รดน้ำผักจักหน่อยหนึ่งก่อนครับ ก่อนออกไปเฮ็ดงานเนาะครับ แล้วก็พามาชม บรรยากาศยามมื้อเช้านำครับ ลมเย็นว่อยๆเนาะครับ ตอนนี้อากาศก็ เริ่มดีขึ้นครับ ไม่หนาวแล้วครับ อากาศ เย็นเฉยๆครับ ไม่หนาวแล้วครับ ถ้าหากบ่ขี่รถก็บ่หนาวครับมื้อนี้ อาจจะ ขรุขระนิดนึงนะครับ ขอบคุณ เพื่อนๆพี่ๆสุขุทุกคนเด้อครับผมเข้ามา ทักทายให้กำลังใจนะครับ มาถึงแล้วครับมาถึงแล้วบัดนี้ มาถึง ไร่นาสวนผสมเฮาแล้วครับบัดนี้ นี่แหละครับ เริ่มแห้งแล้วครับน้ำเฮา เริ่มบกหลายแน่แล้วครับนี่ครับ สวัสดีครับสวัสดี คุณ ลุ่มน้ำโขงนะครับผมลุ่มน้ำโขงแม่สมปองนะครับ ขอบคุณนะครับที่เข้ามาทักทาย เดี๋ยวเราไป รดน้ำผักจักหน่อยก่อนนะครับ เดี๋ยวเราไปรดน้ำผักจักหน่อยก่อนนะครับผม มะม่วงก็กำลังจะเป็นดอก เป็นดอกเป็นหน่วยนะครับ นี่แหละครับเรา มารดน้ำผักยามมื้อเช้าก่อนครับ รด รดน้ำผักจักหน่อยก่อนครับผม อากาศ เย็นๆก็เลย ปลูกผักไว้เนาะครับ ปลูกผักไว้ พอได้กินเนาะครับ อากาศเย็นๆ ไปเฮาอันนี้ไป เดี๋ยวเราไป ตักน้ำจักหน่อยก่อนนะครับ รดน้ำผัก ยามมื้อเช้าครับ ข่าตะไคร้เรา เพิ่มเติม อาหารให้กับเขา รดน้ำให้กับเขา จักหน่อยก่อนนะครับ สวัสดีครับ สวัสดี แม่นงนะครับผม แม่น้องนะครับ สวัสดีเด้อครับผม ขอบคุณนะครับที่เข้ามาทักทาย ให้กำลังใจยามมื้อเช้านะครับ ผมขออนุญาตให้ประแจนะครับผม ว่าจะได้รู้ว่าเข้ามาแล้วเนาะครับผม ขอบคุณเด้อครับแม่น้องครับผม ผักงามนะครับผม ขอบคุณครับ มื้อนี้ก็เลยมารดผัก ที่ไร่นาสวนผสมจักน้อยนะครับผม เดี๋ยวอีกน้อยนะครับ จะไป น้ำกับ เปิดแล้วนะครับ เดี๋ยวไปตักน้ำ อีกจักบัวก่อนนะครับ สำหรับเพื่อนๆที่ผ่านไปผ่านมากะ แวะเข้ามาทักทายกันได้เด้อครับผม บ้านนี้บ้านแวนอ๋อ บ้านนี้บ้านแวนบ่ครับผม ก็ ขอบคุณนะครับ แม่น้องครับผม ขอบคุณที่เข้ามา ทักทายนะครับ เดี๋ยวเราก็จะมา ผสมก่อนนะครับ นี่ครับผมเพื่อน อีก จักน้อยเนาะครับผม รดน้ำให้เขาอีกจักน้อยหนึ่ง ขอบคุณเพื่อนๆนะครับที่เข้ามาทักทายครับผม มื้อนี้นะครับก็ออกมาที่ ไร่นาสวนผสมนะครับ มารดน้ำผักครับผม ผักเฮากะ เริ่มขึ้นแล้วครับผม เริ่มขึ้นมาแน่แล้ว เบี้ยน้อยเฮา เริ่มใหญ่ขึ้นมาแน่แล้วครับผม ขอบคุณเพื่อนๆทั้งสิบเอ็ดท่านนะครับผมขอบคุณทีมงาน พี่ยูด้วยนะครับ ขอบคุณเพื่อนๆที่อยู่ด้านบนนะครับผมที่ คอยสนับสนุนอยู่ทุกๆครั้งเด้อครับผม มื้อนี้ก็แวะออกมาที่ ไร่นาสวนผสมของเฮานะครับ มาชม บรรยากาศ ยามมื้อเช้านะครับผม สักนิดนึงนะครับก่อนที่เฮาจะไป สู่งานต่อนะครับผม มื้อนี้พาเพื่อนๆนะครับมา อ้าวครับทางนั้นไหมครับ ทางนั้นเป็นเครือแล้วครับเป็นเครือแล้วนี่ไหมครับ นี่ไหมนี่ไหม ออกปีออกเครือมาแล้วครับนี่ มื้อแลงสิได้มารดน้ำให้เขา จักหน่อยต่อแก้หนาวนะครับ นี่ไหมครับ แม่สมปองกะ ให้เหรียญทองมาเนาะครับผมขอบคุณเด้อครับผม ออกเครือมาแล้วครับ มื้อแลงเดี๋ยวมา รดน้ำให้เขาจักหน่อยเนาะครับตอน ห้าโมงเนาะครับ เริ่มออกเครือแล้ว ทางนี้กะ ทางนี้กะเริ่มตรงครับนี่ เริ่มตรงแล้วครับ เริ่มตรงแน่แล้ว ขอบคุณนะครับ ขอบคุณที่เขามาทักทายให้กำลังใจนะครับผม สำหรับเพื่อนๆสุขุสุขคนนะครับ ทางนี้ก็ถูกตัดไปแล้วครับนี่ครับ เครือนี้ก็ ถูกตัดออกไปแล้วครับนี่ ถูกตัดออกไปเรียบร้อยแล้วครับ ข่าตะไคร้ของเฮาก็ พอได้อยู่ได้กินครับผม บักแข้งกำลังเป็นดอกครับนี่ บักแข้งของเฮากำลังเป็นดอกเป็นหน่วยครับนี่ เริ่มเป็นหน่วยน้อยแล้วครับนี่ เริ่มเป็นหน่วยน้อยแล้ว ขอบคุณเพื่อนๆนะครับผม สุขุสุขคนที่เข้ามาทักทายครับผม หมกใส่หมูเลย <laughs> หมกใส่หมูเลยมาครับ เมียนอยู่ครับ เดี๋ยว ถ่ายอีกจักหน้อยก่อนครับ ให้เขาออก เครือออกหน่วยออกมาแหน่จักหน่อยก่อนนะครับ จึงค่อยเอาไปหมกใส่หมูเฮา <laughs> อย่างแซ่บเลยล่ะครับ ทำหมกใส่หมู บักแข้งเฮากำลังสิเป็น ดอกแล้วครับ เริ่มเป็นหน่วยน้อยแล้ว นี่ นี่ครับ เริ่มเป็นหน่วยน้อยแล้ว หน่วยใหญ่ก็มีอยู่ครับ หน่วยใหญ่ก็มีอยู่ จักหน่อยเฮาก็สิได้กิน น้ำพริกแล้วครับนี่ ขอบคุณนะครับเพื่อนๆสุขุสุขคนครับผม เดี๋ยวผมจะขออนุญาต ลงไลฟ์เนาะครับผม ขออนุญาต ลงไลฟ์เนาะครับ นี่ก็ นานพอสมควรแล้วเนาะครับผม ก็ขอบคุณสุขุสุขคนเด้อครับผม ขอบคุณ แม่น้องนะครับ ขอบคุณ แม่สมปองนะครับ ขอบคุณ คนลุ่มน้ำโขง เอฟ ซี แม่สม คนลุ่มน้ำโขงนะครับ คนลุ่มน้ำโขงนะครับผม ขอบคุณเด้อครับผม ขอบคุณคุณซันนี่นะครับ ขอบคุณคุณผาตั้งนะครับผม ขอบคุณล่อรั้วนะครับ ขอบคุณคุณวิภานะครับผม ขอบคุณเพื่อนสุขุสุขคนนะครับ เข้ามาทักทายให้กำลังใจนะครับผม และเพื่อนๆที่ อยู่ด้านบนนะครับผมที่คอย ให้กำลังใจทุกๆครั้งนะครับ และขอบคุณทีมงานพี่ยูด้วยนะครับผม ที่ช่วยส่งช่วยเสริมนะครับ ช่วยดันอยู่ตลอดนะครับผม ก็ขอบคุณมากๆด้วยครับ ขอให้ทุกๆคนนะครับ มีสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับผม อย่าเจ็บอย่าไข้อย่าป่วยนะครับผม ให้ร่ำๆรวยๆกันสุขุสุขคนครับ ขอบคุณครับผม ขอบคุณหลายๆครับ ไว้พอกันไหมครับผม